สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องไปพบกับ ปู่ผาแดงครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ที่กระท่อมสูงของหลวงปู่สวงครับเพิ่นไปล่ำซองล่ำขอครับอยู่ที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวง งวดที่ผ่านมาครับตัวเลขของปู่ผาแดงก็เข้าเต็มๆครับพี่น้อง FC ครับส่วนมื้อนี้ปู่เพิ่นสิได้ตัวใดก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ซึ่งขณะนี้ปู่ผาแดงเพิ่นก็อยู่พร้อมกับ ทีมงานอีสานใต้ครับขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ครับก็ต้องขอขอบคุณ ขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์มาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอามาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ครับ
กระท่อมสูงนะครับ
โยยะติระ
ปู่ผาแดงมาแก้บนนะครับงวดก่อนปู่ผาแดงให้เลขเข้าเต็มๆเลยนะครับ
ทายา โยโลโก วิลาหิงสาวิลาทันติชาวิลาโกพุทธสามณีธรรมพุทธทัสสวะโหม
ก็วันนี้ก็ได้เยอะนะครับ ได้ วันนี้ก็มาแก้บนเด้อนะครับมารำขอเลข
จันโทนิมิตาโนมังคารันเตโยจนะโกสัพพะทันโตปปะหะโหตุสุปินาอาคันตังพุทธานุภาเวนะวิมัสเมนตุเตยันโทนิมิตัง
ปู่ผาแดงมาที่นี่ทีไรถูกทุกทีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะปู่ผาแดงมารำแก้บนที่กระท่อมสูงหลวงปู่สวง
อวมังคารันเตโยจนะโกสัพพะทันโตปปะหะโหตุสุปินาคตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุเตยันโทนิมิตังอมังคารันเตโยจนะโกสัพพะโตปปะหะโหตุสุปินาโมพุทธายะ
นะกำลังทำพิธีอยู่ในขณะนี้นะครับอ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แชร์เยอะๆเลยนะครับแชร์เยอะๆเลยนะครับ
จิเจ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 นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควาพุทธบูชาจะมหาราชาธรรมบูชาจะมหาราชาสังฆบูชาจะมหาราชาอิติสุขโต สาธุเด้อปู่บริลูกหลานมาถวาย ผ้าให้ปู่แล้วก็เครื่องสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนมาเนี่ยปู่ลูกหลานจะได้มารำถวายขอโชคลาภวาสนาได้ก็ขอให้ปู่ผู้มีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ผู้ไม่ตายด้วยดินผู้ไม่ตายด้วยน้ำผู้ไม่ตายด้วยไฟ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์สุขครอบขอบจักรวาลวันนี้ลูกหลานมาขอพึ่งบุญญาบารมีบุญใดบารมีใดที่ลูกหลานได้กราบได้ไหว้ตั้งแต่อดีตชาติการก็ดีปัจจุบันการก็ดีอนาคตการก็ดีขอให้พานพบแต่มงคลชีวิตที่ดีหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายข้อเสนียดจังไรทรัพย์พัฒนังพระวันตุเมพุทธบูชาจะมหาราชาธรรมบูชาจะมหาราชาสังฆบูชาจะมหาราชาอิติสุขโตสาธุ เครื่องอะไรจะไปล่างไปนะ ขอถวายอยู่ว่าไปจังหวัด ถึงกะพื้นผู้ไกลแดงที่ลูกในวานหวานในสวน ขอโชคลาภพวกเราแหละปู่เอ้ย
ให้ลูกได้คือเก่าเนาะ
ลูกได้คือเก่าเอาไปเบิ่งคือเก่าแหละปู่ อ้าว โชคให้มานให้ต้องมาสมผลลาภผลความพูนวี ปัจจัยทิพย์ปัจจัยเงินปัจจัยทองเด้อปู่เด้อ เดินทางมาไกลเด้อปู่เอ้ยได้ก็ได้สมมักสมผล วาสนาที่เป็นมงคลจงมาเกิดแก่ลูกหลานที่บรรษาหาบรรลือครอบครอบจักรวาล สาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุจุติจุตังพระอรหันต์จุติจุติจุติ
ตัวเลขปูกำลังเขียนให้แล้วครับคุณผู้ชมนะตัวเลข 8วิ่ง8นะวิ่ง8อ่ะ
ก็ลองล่างบนดูเนาะ
ครับวันนี้ปู่ให้ตัวเลข
ก็
งวน้อย
น้อยครับเรามีอันนี้เป็นลองไว้ก็แล้วกันนะ แค่นี้เนาะ แค่นี้แหละ
ครับ
นี่แหละพิจารณาเอาเด้อ
ครับ
มันจะอยู่ในนี้แหละลำได้ก็ได้138 387ก็อยู่ในนี้แหละลำ
รำได้138 อืม
แต่ว่าเพิ่นวงกลม8แล้วก็ยังไม่รู้ว่าความหมายอะไรเนาะ
ครับเพิ่นให้วงกลม
พอ8วงกลมไม่รู้ความหมายอะไร
80เนี่ย
อย่างว่า
วิ่ง8
มันก็มีแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ
วิ่ง8
อยู่ในนั้นแหละ
ค่ะ
80 81 82
ถ้าขยับออกมาอีกตัวนึงก็คือ37นี่เนาะ
จ้ะ
ตรงนั้นแหละ37
ปู่เขียนวันที่ด้วยค่ะปู่
เอาเขียนเลยไปเขียนได้เราจะให้ทางนี้ไปเขียนเอา
วันที่
ก็งวดนี้แหละเนาะปู่เนาะ
ให้เราไปเขียนเอาเองวันที่
16ก็แล้วกันนะ16 มีนาคม
16 มีนานะคะ
เราจะบอก
65
วันที่ไม่ได้
อ๋อ
แค่นั่งขอตัวนี้
อืม
ถ้าเขียนวันที่ไปเลขกันไปตัวที่เลย
อ๋อเขียนเอาเองเนาะปู่เนาะ
เพราะว่าจะทำนิมิตเขียนเลข
เป็นธรรมนิมิตนะปู่
อ๋อแม่นเนาะค่ะ
ให้เราลงก็ได้ที่ทันลงว่าวันที่เท่าไหร่
จ้ะ
ครับ
เอาแค่นี้แหละมีแค่นี้แหละสวยเนาะ
ค่ะสวยจ้า
สวยมากเลยปู่
โชคดีมี
แล้ว
ไม่มากหรอก
ครับงวดที่ผ่านมาปู่ได้เยอะมากครับ มากน้อยขนาดไหนงวดที่ผ่านมา
ก็ได้อยู่พอได้อยู่นั่นแหละได้ทุกงวดนั่นแหละ
ไม่เคยพลาดเลยปู่
ก็พลาดอยู่เป็นพลาดมันก็ออกกลับกันมันก็พลาดอยู่มันธรรมดาเนาะ
พลาดบ้าง ครับ
ผิดบ้างถูกบ้างเป็นของธรรมดาเราก็ ของผมมันจะถูกมา4 งวดจะผิด1 งวดอย่างนี้นะ
อ๋อมันจะเป็นอย่างนั้นอ๋อ
เพราะมันไม่5 งวดอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้า5 งวดจะถูกมา5 งวดงวดที่4ที่5จะผิดอย่างนี้นะวันนี้นับใหม่ก็เป็น2 งวดงวดที่2งวด
อืม
อย่างที่เห็นนี่แหละที่ไปลำอยู่แถวหลักกิโลแถวไหนก็เป็นอย่างนั้นมันก็เข้ากับหน้ากับหลังกัน
ครับ
มันก็เข้าอยู่มันก็ถูกอย่างนั้นเลย แต่ว่ามันก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่
เขียน
อันนั้นไป เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเด่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆที่วงกลมไว้08ก็เป็นตัวเด่นของเพื่อนตัวเนาะ
ตัวลงอ๋อที่ วงกลมไว้
วันนี้ปัญหาตัวสุดท้ายปัญหานี้ปู่มาหาเมื่อคืนอันนี้ปัญหาก็คือเป็น เลขหรือเป็นอะไรไม่รู้
อืม
ปัญหาว่าปู่มา นุ่งกางเกงขาก๊วย แล้วผ้าพาดบ่ามาหาเราเมื่อคืนนี้มากันเลยเอากองยาเน็บหูสองกอก
อืม
กอกหนึ่งถือกอกคาบไอ้เน็บหูสองถือหนึ่ง ก็สิตีเป็นอย่างนะ
ยาสูบแม่นบ่ค่ะ
ยาสูบกอกใหญ่ๆนะ
เน็บหูสอง
50
เน็บหูสอง
มีคนกระซิบเบาๆ
ถือหนึ่ง
5 82
สูบหนึ่ง
หูกับ6 82
มันก็ จะสิตีนะเนาะก็ถ้าตีง่ายๆมันก็มี81เนาะ81 8193
8193
ตีความฝันเด้ออันนี้ความฝันแต่ก็ไม่ได้นั่นหรอก
ปู่ลองเล่าอีกรอบหนึ่งนะเผื่อ FC ปริศนา ปู่ไปหา
ฝันว่าปู่มาหาเมื่อคืนนี้ที่นอนอยู่บ้านอะไรก่อน
บ้าน
ขยุง
ขยุง
อันนี้ไอ้ภาวนาแล้วเสร็จก็หลับไปก็ฝันว่าเป็นถนนแบบ เก่าๆโบราณอ่ะนะปู่ก็มา แต่ว่าปู่นุ่งกางเกงขาก๊วยผ้านุ่งไปครึ่งนะ
อืม
แล้วก็ใส่ผ้า แล้วก็เอาบุหรี่ เหน็บใส่หูนี่นะ สองข้างม้วนใหญ่ๆนะ
ทั้งสองข้างเลยบอก
สองข้าง
สองข้าง มันจะเป็นหนึ่งนะ
สองข้าง แล้ววันนี้ก็ถืออยู่ในมืออีกหนึ่งม้วน
ครับ
เราก็เลยตีรวมเพราะว่าปู่เราก็เป็น8เนาะ
ครับ
8 8 8 1ก็ได้ แล้ววันนี้9มาจากไหนกอกเด้92 93นะ
กอก
กอกคือบุหรี่เราจะตีมันตีทางกันทางบ้านเรา
โอ้กอก อ๋อ
อีสานจะเป็นกอก
แก่
เป็นกอก
นี่ก็เก้าเหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
คนแก่นะปู่ก็แก่เนาะเป็นเก้าได้คือกัน
จ้ะ
ก็เลยตี8 1 9 9 9 3
อืม
อันนี้ที่ผมตีเองนะ
ค่ะ
แต่ว่าคนอื่นจะตีไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครจะตีเป็นอย่างอื่นก็ช่วยตีกันเอาเด้อปู่ก็ไม่ค่อยถนัด
คือนิมิตฝัน
นิมิตฝัน
เลขที่ลงกันได้แค่นั้นแหละฝันก็ตั้งหาก
ครับ ก็
ประมาณนี้
เหมือนปูนิมิตฝันว่าให้ค่ารถมา
ค่าเรือ
ค่าเรือ
ค่าเรืออันนั้น 500
ไม่ใช่ค่ารถค่าเรือ
ค่าเรือ
500
530
อันนี้เขียนนิมิตฝันเขียนไทหลังก็ได้
ครับ
ให้พิจารณาเอาตัวนั้นเมื่อฝันเมื่อคืนนี้เอง
อืม
ฝันเมื่อคืนนี้
ก็แปด
ปูก็เป็ด
เป็น8เป็น9นะ
เป็น8เป็น9ก็ได้เนาะ
ประมาณนี้แหละ ไม่อยู่
อืม
จำนวนนี้ประมาณนี้แหละก็ไม่ไปไหนอันนี้คือมีฝันแต่คนก็ให้ในนี้แหละแต่คิดว่าโชคดีเหมือนเดิมแหละเนาะ
จ้ะ
ครับ
เหมือนเดิมนะคะปู่
ถ้าปูชอบลอง
ฮะ
นิมิตฝันมาขึ้นเนี่ยเขียนให้หน่อยครับ
ฝันบ่
ครับเพื่อ FC เขาชอบ
เขียนฝันได้อยู่เนาะ
จ้ะได้อยู่ค่ะ
เขียนได้อยู่ฝันแต่ยังให้เขียนวันที่นะ
จ้ะ
แค่นี้ตีนิมิตฝันของเรา
นิมิตฝัน 93กับ81
อ๋อ
ตีนิมิตฝัน
381นะคะนิมิตฝันของปู่
9381
938
ได้แล้ว
ได้แล้ว
10
ได้แล้ว
มาเดี๋ยวจะเอาให้
อยู่ด้วยกันต้องมาเอาที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ฟ้องได้
เอาที่กับหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์นะ จ้ะเนาะก็วันนี้ก็ได้มารำ
โอ้ย ลูกชายไปขาย
ถวายปู่
มาเมื่อถวาย ก็อย่างนี้แหละเที่ยวก่อนเขาเขียนให้อย่างที่เห็นน่ะเนาะ
แก้วนั้นมาถวายลูก
เขียนให้ที่เห็น
กลับก่อนเด้อจ้า
เราบอกโอ้เอาของดีก่อนไหมเนี่ยเอาแก้วมาแจกอยู่นี่ไหม
อ๋อ
เอาแก้วมาแจกน้ำอยู่แล้วค่อยกลับ
ปู่เขามีอะไรแจกตลอดเด้อ
แจกตลอด
คุณยายนอกจากแจกเลขหวยยังไม่พอ
ก็ทำบุญนี่แหละ
ทำบุญเดินสายทำบุญจริงๆนะครับปู่ผาแดงนะครับคุณผู้ชมเนาะ
คือการทำบุญทุกอย่างแหละทำบุญเราให้ได้กุศล
ตัวเลขอ่ะ
แก้วยังถือว่ามงคลก็ถือไปแล้วเนาะ นั่นนะ
โอ้ไม่ได้หมดค่ะ
ให้ทุกคนให้ทุกคนบ่ให้บ่แจกวัดนั่นแหละ
โอ้ยแก้วสวยด้วย
เกี่ยวสารพัดนึก
แก้วเอรมิดนะนี่
แก้วมาจาก
สารพัดนึกแล้วนะ
คุณมาจากทาง พญานาคทางคุณและทางบึงโขงหล้งทางนี่แหละ
โอ สาธุสาธุปู่
เขาเรียกแก้วตาพญานาคเข้าไปดูก็จะเห็นดอก
โอ้แต่แก้วตาพญานาค
แก้วตาพญานาคเพราะว่าตอนนี้เราสร้างพญานาคอยู่ที่บึงโขงหลง
โอ้สาธุ ครับ
มีหลายสีด้วย
สาธุสาธุ
ไม่มีสีแดงเนาะ
อย่าว่าแล้วออกไปเป็นออกเข้าหาเนาะ
ครับหมด
บอกไว้ซื้อว่า
ทาง
เท่าไหร่แม่คนละ5บอก
คนละห้า
หมดแล้วเอาตอนนั้นแหละ
มันใครได้เยอะก็เธอได้เยอะคนไม่ได้นี่ <laughs> อดเลย
แจ็คแมวบ่
แก้ว5นี่แม่จะให้แม่ดูเลือก
หมดแล้วตามนั้นแหละตามคุณให้นั่นแหละ
เพิ่นให้เท่าไหร่ก็เท่าไหร่
อ่ะที่ทัน
อ๋อนึกว่าเพิ่นมาให้ติดพันนะ ปู่ให้แน่นอนโอ้สวยสวย ตาพญานาค โอ้ปู่นี่สิ่งที่ต้องการเลย ตาจะได้สว่าง เลขจะได้มองเห็นชัดๆสามตัว ปีสุทนได้เหลือสุดท้ายโอ้สาธุสา เอ้ยรอเนาะเกล นี่รอเมนนี่
บอก
สาธุสาธุ
ธาตุพนมเจ้าตงเจ้าหมื่นเจ้าแสนหลวงพ่อกัสสปะ พระเจ้าห้าพระองค์ยุนคุ้มครองพระแม่ธรณีเจ้า อินพรหมยมราชทั้งหลายก็ดี ขอสวัสดีชัยมงคลพรใดอันประเสริฐจงเกิดแก่ท่าน บุญใดอันปารมีใดที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีตชาติการ ปัจจุบันการอนาคตการ ก็ขอให้ท่านพบแต่สิ่งที่ดีๆ และสมหวังในชีวิตมงคลชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภ ยศภาพผลภูนทวีแก้วแหวนเงินทองหลั่งมาเทมาอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ท่านโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาก้ำมากาย ขอความสุขทวีคูณยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญดีเจริญดีทุกทุกคนเด้ออ้าวก้าวดีสิดีเงินเดือนน่ะเอารวยรวยรวยคือเรา
สาธุสาธุ รวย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 
รวยจะได้มาอีกแล้วเนาะ
ได้มาอีกปู
ถ้าถูกแล้วมาถวายอีกแล้วเนาะ
ครับทุกก็มาไม่ถูกก็มา
มารำถวายอีก
ขอผมสายบุญผมไปทั่วนะ
ไปทั่วครับ
มานี่ก็มาไปแถวบุญของหลงแถว ไปไกลผมวิ่งแต่405